ผู้ละอาสวะนานาแบบพิขูทั้งหลายอริยสาวกผู้มีการสดับได้เห็นพระอริยเจ้าฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าได้รับการแนะนําในธรรมของพระอริยเจ้าได้เห็นสัพป,ปบุรุษฉลาดในธรรมของสัพป,ปบุรุษได้รับการแนะนําในธรรมของสัพป,ปบุรุษย่อมรู้ชัดซึ่งธรรมทั้งหลายที่ควรกระทําไว้ในใจ และไม่ควรกระทำไว้ในใจอริยะสาวกนั้นรู้ชัดอยู่ซึ่งทำทั้งหลายที่ควรกระทำไว้ในใจและไม่ควรกระทำไว้ในใจท่านย่อมไม่กระทำไว้ในใจซึ่งทำทั้งหลายที่ไม่ควรกระทำไว้ในใจจะกระทำไว้ในใจแต่ทำทั้งหลายที่ควรทำไว้ในใจเท่านั้นพิกุทั้งหลายทำทั้งหลายอันไม่ควรกระทำไว้ในใจ ที่อริยะสาวกท่านไม่กระทำไว้ในใจนั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกุทั้งหลายเมื่อบุคคลกระทำไว้ในใจซึ่งทำเหล่าใดอยู่กามาสวะภาวาสวะหรืออวิชชาสวะก็ตามที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นหรือที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญยิ่งขึ้นธรรมเหล่านี้แลเป็นธรรมที่ไม่ควรกระทำไว้ในใจซึ่งอริยสาวกท่านไม่กระทำไว้ในใจ ภิ g ขุทั้งหลายทรรมทั้งหลายอันเป็นธรรมที่ควรกระทําไว้ในใจที่อริยสาวกท่านกระทําไว้ในใจนั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายกามาสวะภวาสวะหรืออวิชชาสวะก็ตามที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นหรือที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละไปแก่บุคคลผู้กระทําซึ่งทมเหล่าใดไว้ในใจอยู่ทมเหล่านี้แล เป็นธรรมที่ควรกระทําไว้ในใจซึ่งอริยะสาวกท่านกระทําไว้ในใจเพราะอริยะสาวกนั้นไม่กระทําไว้ในใจซึ่งทรรทั้งหลายที่ไม่ควรกระทําไว้ในใจแต่มากระทําไว้ในใจแต่ทรรทั้งหลายที่ควรกระทําไว้ในใจเท่านั้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดจึงไม่เกิดขึ้นและอาสวะทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละไป อริยาสาวกนั้นย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้เมื่ออริยาสาวกนี้กระทำไว้ในใจโดยแยบคายอยู่อย่างนี้สังโยสานคือสักกายาทิฏฐิวิจิกิจฉา สีลับพระตะปรามาศย่อมละไปพิกูทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียได้ด้วยการเห็นพิกูทั้งหลายอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียได้ด้วยการสํารวมเป็นอย่างไรเล่าพิกูทั้งหลายพิกุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วเป็นผู้สํารวมด้วยการสังวรในอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจอันเป็นอินทรีย์ที่เมื่อพิกขุไม่สำรวมแล้วอาสวะะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำให้คับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อพิกขุเป็นผู้สำรวมแล้วเป็นอยู่อาสวะะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทําความคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่พิกขุนั้นพิขุทั้งหลาย ข้อน <Es> <an> <economies> ี <t> <half> ้เป็นเพราะเมื่อพิกุไม่สํารวมด้วยอาการอย่างนี้อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อพิกุสํารวมแล้วเป็นอยู่อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่พิกุนั้นพิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลาย ส่วนที่จะพึงละเสียได้ด้วยการสํารวมพิกุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียได้ด้วยการเสบเฉพาะสิ่งที่ควรเสบเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายพิกุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงนุ่งห่มจีวรเพียงเพื่อบำบัดความหนาวเพื่อบำบัดความร้อนเพื่อบำบัดสัมผัสทั้งหลาย อันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอายเธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภคบินทบาทไม่ใช่เพื่อเล่นไม่ใช่เพื่อมัวเมาไม่ใช่เพื่อประดับไม่ใช่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพียงเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้เพื่อให้ชีวิตเป็นไปเพื่อป้องกันความลำบากเพื่ออนุเคราะห์โรมจัน ด้วยคิดว่าเราจักกำจัดเวทนาเก่าเสียแล้วไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นความที่อายุดำเนินไปได้ความไม่มีโทษเพราะอาหารและความอยู่ผาสุกสำราญจักมีแก่เราเธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงใช้สอยเสนาสนะเพียงเพื่อบำบัดความหนาวเพื่อบำบัดความร้อนเพื่อบำบัดสัมผัสทั้งหลายอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายเพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศและเพื่อเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนาเธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภคอยู่ยาซึ่งเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่คนไข้เพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันเกิดจากอาพาธต่างๆและเพียงเพื่อความเป็นผู้ไม่ต้องทนทุกข์เป็นอย่างยิ่ง พิกุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะเมื่อพิกุไม่พิจารณาแล้วเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพอสศวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อพิกุพิจารณาแล้วเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพอยู่อสศวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่พิกุนั้น พิขูทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพพิขูทั้งหลายอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการอดกลั้นเป็นอย่างไรเล่าพิขูทั้งหลายพิขูในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วเป็นผู้อดทนต่อความหนาวต่อความร้อน เป็นผู้อดทนต่อความหิวต่อความระหายเป็นผู้อดทนต่อสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายเป็นผู้มีชาติแห่งบุคคลผู้อดกลั้นต่อคลองแห่งถ้อยคำอันหยาบคายอันว่าร้ายและเป็นผู้อดกลั้นต่อทุกขเวทนาในกายที่เกิดขึ้นแล้วอย่างกล้าแข็งแสบเผ็ดขมขื่นไม่เป็นที่สบายใจหรือจวนจะถึงแก่ชีวิตได้ ภิกุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะเมื่อพิกขุไม่อดกลั้นอดทนด้วยอาการอย่างนี้อาสะวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องขับแคนและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อพิกุอดทนอดกลั้นอยู่อาสะวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องขับแคนและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่แกพิกุนั้นพิกุททั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสะวะทั้งหลาย ส่วนที่จะละเสียด้วยการอดกลั้นพิกุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการงดเว้นเป็นอย่างไรเล่าภิกุทั้งหลายภิกุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมงดเว้นจากช้างดุม้าดุโคดุสุนักดุงูหลักตอขวากหนามห้วยเหวบ่อของโสโครกหลุมอุจระ และงดเว้นที่ที่ไม่ควรนั่งที่ที่ไม่ควรไปและการคบพวกเพื่อนที่ลามกอันวินยูชนเพื่อนพรหมจันทร์ด้วยกันทั้งหลายจัดไว้ในฐานะที่ต่ำซามพิกุนั้นพิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมงดเว้นที่ที่ไม่ควรนั่งที่ที่ไม่ควรไปนั้นเสียและย่อมงดเว้นพวกเพื่อนที่ลามกเหล่านั้นเสียพิกุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะ เมื่อพิกขุไม่งดเว้นด้วยอาการอย่างนี้อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องขับแขนและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อพิกขุงดเว้นอยู่อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องขับแขนและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่พิขุนั้นพิขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการงดเว้นพิขุทั้งหลาย <in> อาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการบรรเทาเป็นอย่างไรเล่าที่ขูทั้งหลายที่ขุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคลายแล้วย่อมไม่รับเอาไว้ในใจย่อมละเสียย่อมบรรเทาทำให้สิ้นสุดทำให้ถึงความมีไม่ได้ซึ่งกามาวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกอันบังเกิดขึ้นแล้วและย่อมไม่รับเอาไว้ในใจ ย่อมละเสียย่อมบันเทาทำให้สิ้นสุดทำให้ถึงความมีไม่ได้ซึ่งสิ่งอันเป็นอกุศลลามกทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้วพิกุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะเมื่อพิกุไม่บันเทาด้วยอาการอย่างนี้อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแขนและเร่าร้านอ,อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อพิกุบันเทาอยู่อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแขนและเร่าร้อน จะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่พิกุนั้นพิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการบรรเทาพิกุทั้งหลายอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการเจริญเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายพิกุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมเจริญสติสัมโพชง ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงย่อมเจริญปัสสธิสัมโพชฌงย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงอันย่อมอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธและน้อมไปเพื่อความปล่อยพิกุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะ เมื่อพิกุไม่เจริญด้วยอาการอย่างนี้อาสะวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแ,แคนและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้นและเมื่อพิกุเจริญอยู่อาสะวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแคนและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่พิกุนั้นพิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสะวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการเจริญพิกุทั้งหลาย เมื่อใดพิขุละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการเห็นละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการสังวรละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการเสบเฉพาะสิ่งที่ควรเสบละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการอดกลั้น ละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการงดเว้นละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการบรรเทาละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันจะพึงละได้ด้วยการเจริญแล้วพิกุทั้งหลายพิกุนี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ปิดกั้นแล้วด้วยการปิดกั้นซึ่งอาสวะทั้งปวงอยู่ตัดตัณหาได้ขาดแล้ว หรือถอนสังโยชน์ได้แล้วกระทาที่สุดแห่งทุกได้แล้วเพราะรู้เฉพาะซึ่งมานะโดยชอบดังนี้แล